แฟนบอลไทยสุดเสียดาย เอกนิษฐ์ อูราวะทำได้เพียงรองแชมป์ลูวานคัพหลังแพ้อวิสป้าฟูกุโอกะ วันนี้อูราวะโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานส่วนอวิสป้ามาดีจริงๆเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ติดตามได้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ส่งตรงจากห้องพากย์หลังจบเกมลูวานคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับที่ อูราวะเรดไดมอนด์ต้นสกัดของน้องบุ๊กเจอกับอวิสป้าฟูกุโอกะเพิ่งพากย์จบสดสดร้อนๆน่าเสียดายที่น้องบุ๊กและอูราวะทำได้เพียงแค่รองแชมป์หลังแพ้อวิสป้าเดี๋ยวผมมาพูดคุยกันนะครับคลิปนี้ช่วงแรกนี่ขอขอบคุณนะครับเกเน่พัทเนคเก็ตกาโนล่าบาร์นะของดีมีประโยชน์สินค้าดีๆจากเกรเน่อุดหนุนกันได้แล้วเขามี collab ซีเรียลโอวัลตินด้วยอร่อยมากอันเนี้ย20 บาทอุดหนุนกันได้ทุกช่องทางของเกรเน่เลยผ่านทางเซเว่นนะครับคลิปนี้มาพูดถึงกันเลยนะครับ ฟุตบอลลูวานครับรอบชิงชนะเลิศแฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจเพราะทีมที่เข้าชิงอย่างอูราวะเรดไดมอนด์เนี่ยมีนักเตะไทยอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาอยู่ในทีมนะครับและก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยมีชื่ออยู่ใน squad ทีมอูราวะเรียบร้อย รอ standby ที่จะลงสนามนะครับ และในเกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยน้องบุ๊กก็มีชื่อตามที่ผมได้บอกไปนะครับเพราะตอนนี้สกอร์ซ่าชอบน้องบุ๊กและบุ๊กก็เบียดนักเตะหลายๆคนขึ้นมาเป็นสำรองเบอร์ต้นๆของทีมและแต่ยังไม่ถึงกับตัวจริงหรอกซึ่งวันนี้น้องบุ๊กก็ได้สัมผัสเกมนัดชิงลูวานครับซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่สุดๆอ่ะผมบอกเลยอูราวะเจออวิสป้าถึงแม้อวิสป้าจะไม่เคยได้แชมป์อูราวะเป็นทีมใหญ่เป็นแชมป์เอเชียแต่ฟุตบอลเจลีกเนี่ยมันโคตรจะสูสีคุณภาพทันกันและทีมที่ไม่เคยได้แชมป์อย่างอวิสป้าเนี่ยเขามาใส่กันเกินร้อยแน่นอนเขาใส่กันแบบเต็มมากแล้ววันนี้บรรยากาศกองเชียร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นกรุงโตเกียวเนี่ย 68,000 คนแม่งแน่นไปหมดคนเต็มเชียร์โคตรมันผมพากย์อยู่มันจริงๆเกมนี้รายชื่อของอูราวะเรดไดมอนด์ก็จัดชุดใหญ่ลงเล่นนะแต่ผมว่าสกอร์ซ่าจัดตัวประมาทตรงที่ เขาใส่ทากาชิอ่ะหมายเลข18ลงเล่นทั้งที่จริงๆทากาชิเนี่ยเขาคือกองหน้านะแต่ช่วงหลังถูกขยับมาเป็นริมเส้นแต่คนนี้เขาเล่นเกมรับดีเช่นเดียวกับตัวรุกอะ drop ไคโตะยาสุอิแล้วส่งจุมเปฮยาคาวะเด็ก17ปีลงเล่นผมว่าสกอร์ซ่าเหมือนเป็นการตอบแทนเพราะว่าชุดนี้คือชุดหลักๆที่เล่นฟุตบอลลูวานครับก็เลยส่งเป็นตัวจริงเลยนะครับจริงๆเนี่ยตัวจริงๆเขาอยู่บนมานั่งเยอะนะทั้งโอคูโบะทั้งยาสุอิแต่ก็อย่างที่บอกว่าอูราวะเขาเป็นทีมใหญ่เขาสามารถสับเปลี่ยนกันได้นอกนั้นก็มีโชเซกันเต้เป็นกองหน้าโคอิซึมิมีกลางอย่างอิโตะเคนิวาโอแล้วก็มีกองหลังอย่างโชกับฮอยบาเทนก็เป็นตัวหลักอูราวะคือทีมอันดับ3ของเจลีกอยู่ณตอนนี้แล้วก็เป็นแชมป์เอเชียล่าสุดนะครับอย่างที่บอกว่าขุมกำลังแน่นส่วนอวิสป้าเนี่ยใช้นักเตะญี่ปุ่นเยอะมีนักเตะต่างชาติคนเดียวคือดักลาสกอรี่นอกนั้นก็เป็นญี่ปุ่น มาเอะยามากิชิ ซึ่งเริ่มเกมมาต้องยอมรับนะครับว่าอวิป้าเขาดีกว่า ตรงที่ว่าเขามี passion แล้ววิธีการที่โค้ชฮาเซเบะวางมาเนี่ยกบแท็กติกสกอร์ซ่ายับ แล้วครึ่งแรกเห็นได้ชัดว่าอุระวะเล่นไม่ดีเลยอ่ะอวิป้านำไปก่อน 2-0 เสีย 2 ประตูแบบสมาธิเสียมากสำหรับอุระวะเพราะเสีย 2 ลูกในเกมนัดชิงเนี่ยผมบอกเลยมันกลับมายาก และทีมอย่างอุระวะซึ่งไม่ใช่จุดเด่นที่เกมบุกอยู่แล้วอ่ะพอเสีย 2 ลูกเห็นได้ชัดว่านักเตะเขาแบบทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะแล้ววันนี้เป็นวันที่อุระวะเล่นผิดฟอร์มไม่เหมือนกับหลายนัดที่ผ่านมาซากาอิพลาดโคตรง่ายโอกิวระเติมไม่ได้เคนนิโอก็จ่ายบอลพลาดโชเซ่กันเต้นี่เงียบปกติเขาไม่ได้เล่นแบบนี้เลยนะปกติทรงเขาดีกว่านี้เกมรับเขาแน่นเขาโต้กลับดีแต่วันนี้คืออุระวะเล่นผิดฟอร์มเล่นต่ำกว่ามาตรฐานหลายคนจริงๆทั้งจุมเปกับทากาชิที่แบบไม่มีส่วนร่วมเลยในครึ่งแรกนะครับจนครึ่งหลังเนี่ยอุระวะเสียจุดโทษแต่โชคดีที่นิชิคาวะเซฟ หลังจากนั้นเนี่ยอุระวะได้ประตูตีไข่แตกไล่มา 1-2 จากอากิโมโตะแต่อุระวะปีวันนี้ฟอร์มเขา drop ลงไปตรงที่เขาไม่สามารถคุมเกมได้และต้องให้เครดิตอวิป้าฟุกุโอกะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ press ตั้งแต่แดนบนแต่เวลาอุระวะเข้าในพื้นที่ของอวิป้าไม่ปล่อยให้มีพื้นที่ในการเล่นทุกคนวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าใส่และอย่างที่บอกว่าฟุตบอลเจลีกฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นมันพลิกล็อกได้หมดปีแล้วฮิโรชิมายังแพ้ทีม J2 อย่างโคฟุในรอบชิงเอ็มเพอเรอร์คัพเลยไงเพราะฉะนั้นมันก็เกิดขึ้นได้สุดท้าย ก็อุระวะเจาะไม่เข้าส่งน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาลงมาในช่วง 10 นาทีสุดท้ายอย่างที่บอกว่าบุ๊กตอนนี้อยู่ใน squad แต่อาจจะเล่นได้ประมาณ 15-20 นาทีประมาณนี้แต่ส่งลงมาเนี่ย โอ้โหเสียดายในวันนี้น้องบุ๊กถูกจับไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวโฮบอลน่ะซึ่งแทบจะไม่เคยเล่นแต่ผมมองว่าคือสกอร์ซ่าเขาแบบส่งตัวรุกลงไปให้หมดเอาไปทำกันเลย แต่อย่างที่บอกว่าบุ๊กก็ลงมาทำตามหน้าที่ของบุ๊กอะก็คือ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวโฮบอลเงี้ยมันก็ต้องจ่ายเงี้ยเคลื่อนที่ไปรับบอลแต่ต้องชมว่าคืออวิป้าเขาถึงตัวนักเตะไวมากแล้วบุ๊กก็พยายามทำแล้วก็มีจังหวะที่ได้พาบอลขึ้นหน้าได้จ่ายทะลุช่องแต่อย่างที่บอกว่าด้วยตำแหน่งที่เขาไม่เคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนนะมิดฟิลด์ตัวกลางเลยอ่ะแล้วมิดฟิลด์ตัวกลางของอุระวะเนี่ยคือยาสุอิกับเอกนิษฐ์อ่ะเขาคือเบอร์10อ่ะเขาจะคือมิดฟิลด์เบอร์10ทั้งคู่อ่ะพอจับมายืนด้วยกันมันก็ไม่เหมือนพวกเคนอิวาโอกับอิโตะที่มันจะ holding ได้อ่ะ ผมว่าสกอร์ซ่าเขาอ่านคือต้องการให้บุ๊กกับยาซุยอ่ะขึ้นไปให้ไวอ่ะพาบอลขึ้นไปแต่มันขึ้นลำบากเพราะผู้เล่นอวิป้าถึงหมดแล้วด้วยการที่เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกกันทั้งคู่อ่ะเขาไม่กล้าที่จะพลิกบอลไปข้างหน้าหรอกเพราะถ้าเกิดเลี้ยงเนี่ยโดนตัดแล้วมันถึงประตูเลยไง เอกนิษฐ์ก็ทำได้ตาม job ที่สกอร์ซ่าสั่งแต่อาจจะยังไม่ได้โชว์อะไรมากเพราะว่าตำแหน่งก็ไม่ถนัดส่วนนักเตะคนอื่นๆก็มีโอกาสยิงนะโจเซ่กันเต้ยิงบนโซนเสาน่าเสียดายซึ่งก็แพ้ไปก็ต้องยอมแล้วว่าเป็นแมตช์ที่อุระวะฟอร์มการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆนะ ส่วนภาคไปก็ตื่นเต้นแล้วก็เสียดายที่ น้องบุ๊กได้รองแชมป์ก็นักเตะไทยกับฟุตบอลลูวานคัพยังไปไม่ถึงแชมป์สักทีนะครับพี่เจชนาทิพย์ในปี 2019 ซัปโปโรก็แพ้ฟอนตาเล่ในรอบชิงก็ได้เพียงรองแชมป์คราวนี้บุ๊กเอกนิษฐ์และอุระวะก็ได้เพียงรองแชมป์นะครับแต่ผมว่าการที่ได้ลงเล่นนัดชิงแบบนี้มันก็สื่อว่าเอกนิษฐ์ปัญญาปีหน้าน่าจะอยู่กับอุระวะต่อยาวๆวันนี้เสียดายถ้าเกิดจับบุ๊กเล่นตัวบนอาจจะได้สร้างสรรค์โอกาสมากกว่านี้แต่พอจับมาเล่นเป็นตัวต่ำได้บอลนะแต่อย่างที่บอกว่าได้บอลตรงเนี้ย ไม่สามารถจะทำอะไรได้ครึ่งหน้าแล้วกันเพราะว่าด้วยสไตล์ที่ไม่ถนัด แต่ก็มันเป็นวันที่อุระวะผิดพลาดหลายๆอย่างจริงๆนะกองหน้าเกมรุกไม่สามารถ control เกมได้ปกติอุระวะถ้าใครสังเกตจากการเล่นฟุตบอลเจลีกอ่ะเขาเป็นทีมที่ control เกมได้ตลอดแต่วันนี้ปัญหาเลยคือไปเสียประตูเร็วแล้วปิดคอนโนะของอวิป้ามาอยู่พอเสียประตูเร็วเนี่ยอุระวะทำอะไรไม่รู้ถูกแล้วเห็นได้ชัดช่วงท้ายการที่ส่งบุ๊กส่งยาสุยมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแบบเนี้ย เพราะสกอร์ซ่าเขาไม่ได้มีแท็กติกที่จะโหมเกมบุกอ่ะเพราะฟุตบอลของสกอร์ซ่ามันคือฟุตบอลที่เน้นเกมรับตอนที่เขาเป็นแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันก็เกิดจากวินัยการเล่นเกมรับเล่นเป็นทีมรองรับรอโต้แต่วันนี้พออุระวะต้องกลับมาเป็นทีมที่เล่นเกมบุกแทนเนี่ยเห็นได้ชัดว่าปัญหาการเข้าทำมันอึดอัดมากจริงๆหลายๆอย่างแบบผิดพลาดและสุดท้ายก็ต้องยอมรับอวิป้าเขาดีกว่าก็ส่วนในน้องบุ๊กไอ้ในปัญญาผมว่าปีหน้าได้อยู่ต่อแหละแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าจะดูบุ๊กเต็มๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูเจลีกช่วง 2-3 แมตช์หลังจากนี้น่าจะได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมส่วนจะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงอะไรต้องไปวัดกันปีหน้าเลยในวันที่น้องบุ๊กต้อง firm ให้มากขึ้นกว่านี้นี่ก็ firm นะโอ้โหร่างกายแล้วได้เล่นบอลนัดชิงบอลถ้วยลูวานคัพรอบชิงแบบนี้ผมว่าเอ้ย สกอร์ซ่าอยู่บุ๊กอยู่ต่อยาวๆแน่นอน ไปลุ้นกันตัวจริงอ่ะปีหน้าแล้วกัน แต่ปีนี้ก็ต้องประมาณนี้เพราะเข้าใจได้นะบุ๊กมาไกลเกินคาดนะ แบบมาตอนแรกนึกว่าจะไม่ลงเลยแต่คราวนี้มีชื่ออยู่ใน squad ชุดหลักได้ลงนัดสำคัญตลอดเลยอ่ะแต่อย่างที่บอกว่าความเข้มข้นและประสบการณ์ของน้องบุ๊กในฟุตบอลเจลีกมันยังมีน้อยมากๆอ่ะมันยังไม่เท่าเช็คไม่เท่าพี่เจยังไม่เท่าพี่อุ้มแต่เขามาได้ไกลแล้วหวังว่าปีหน้าได้อยู่ต่อบุ๊กน่าจะโชว์อะไรให้เห็นหลายๆอย่างแล้วกันน่าจะแจ้งเกิดได้มากกว่านี้ในมุมมองของผมนะผมให้กำลังใจน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาต่อเนื่องอยากให้อยู่ต่ออย่ากลับมาเลยอยู่ที่นั่นยาวๆและถ้าเกิดสมมติเป็นตัวหลักเป็นตัวจริงและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมได้เขาจะเก่งขึ้นและช่วยยกระดับทีมชาติไทยเดี๋ยวรอบุ๊ก เล่นทีมชาติไทยใน คัดบอลโลกหนนี้ผมว่าน่าจะสนุกมันแน่นอนนะครับแต่ก็เสียงเสียดายไม่หายจริงๆนะครับแม่น่าจะเป็นแชมป์มันจะโอ้โหนักเตะไทยได้เป็นแชมป์แต่ก็ไม่เป็นไรฟุตบอลมันอย่างเงี้ยครับ90 นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนี่คือฟุตบอลญี่ปุ่นครับเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ทีมเล็กสามารถล้มทีมใหญ่ได้ตลอดไม่ว่าคุณจะเป็นดีกรีแชมป์เอเชียแชมป์เจลีก ถ้าคุณเจอทีมที่รองบ่อนกว่าแล้วประมาทแล้ววันนั้นเล่นผิดฟอร์มคุณก็จะโดนลงโทษเหมือนที่อุระวะเรดโดนนะครับแต่ก็ให้กำลังใจอุระวะแล้วก็เจ้าบุ๊กเอกในปัญญาสู้ต่อเดี๋ยวเชื่อว่าทีมระดับอุระวะที่เป็นทีมลุ้นแชมป์เจลีกลุ้นแชมป์บอลถ้วยทุกปีเดี๋ยวก็จะกลับมาได้ในนัดชิงแบบนี้นะครับ ก็รอติดตามนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงสนุกกันไหมในเกมนี้คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับวันนี้ผมก็ได้รับหน้าที่พากย์ผ่านทาง YouTube เสียงสปอร์ตผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็เชียร์นักเตะไทยกันต่อไปในการค้าแข้งต่างประเทศเชียร์พวกเขาไปค้าแข้งต่างประเทศกันเยอะๆแล้วสุดท้ายประสบการณ์ตรงนั้นจะมาช่วยยกระดับทีมชาติไทยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยที่สำคัญฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยกด Subscribe เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศ BG ไปเยือนฟอนตาเล่ถึงประเทศญี่ปุ่นมาฝากแฟนๆ channel ต้องซุยกัน พี่เจชนาทิพย์กลับไปเยือนบ้านหลังเก่าเป็นยังไงกองเชียร์ญี่ปุ่นมาเจอพี่เจเป็นยังไง BG จะสู้ฟอนตาเล่ได้ไหมติดตามคลิปกันได้ยาวๆผ่านทาง channel ต้องซุยและก็สยามสปอร์ตนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ